ฟิกเกอร์ที่คุณเห็นในร้านทุกวันนี้เต็มไปด้วย detail การลงสีที่สมจริง และราคาที่บางครั้งก็สูงกว่าโทรศัพท์มือถือ แต่มันเริ่มต้นมาจากอะไร ใครคือคนกลุ่มแรกที่ปั้นฟิกเกอร์ และจากของเล่นเด็กกลายมาเป็นงานศิลปะระดับโลกได้ยังไง วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไปดูวิวัฒนาการของฟิกเกอร์ ตั้งแต่ยุคโชวะจนถึงโลกยุคดิจิตอลที่ AI ก็เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้อง ยุคที่ 1 ยุคเริ่มต้น โชวะปลาย ฟิกเกอร์พลาสติกจากทีวีฮีโร่ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นเริ่มฟื้นตัวด้านวัฒนธรรม มีการผลิตของเล่นพลาสติกราคาถูกให้กับเด็กๆ ฟิกเกอร์ยุคแรกมักเป็นหุ่นไวนิลขนาดใหญ่จากซีรีส์โทคุซัตสึ เช่น อัลตร้าแมนหรือคาเมนไรเดอร์ เรียกว่าซอฟต์บิหรือซอฟต์ไวนิล จุดเด่นคือผลิตง่าย ราคาถูก แต่รายละเอียดน้อย วางขายในร้านของเล่นทั่วไป ยุคที่ 2 ยุค Garage Kit ปลายยุค 70 ถึง 80 ยุคนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เริ่มมีแฟนคลับปั้นฟิกเกอร์เองจากเรซินและดินปั้น จนเกิดเป็นแนวคิดคือ Garage Kit เพราะหลายคนผลิตจากโรงรถที่บ้านตัวเอง มีการขายตามงานอีเวนต์เฉพาะเช่น Wonder Festival บางผลงานก็ถูกซื้อไปโดยบริษัทใหญ่ แล้วกลายเป็นฟิกเกอร์ผลิตจริง จุดเด่นก็คือรายละเอียดสูง ปั้นเอง ลงสีเอง ขายแบบจำกัด แล้วก็มีความเป็น DIY สูงมาก เป็นรากฐานของฟิกเกอร์ในแบบฉบับโมเดิร์น ยุคที่ 3 ยุคอุตสาหกรรม ตั้งแต่ปี 90 จนถึงปี 2000 เมื่อเทคโนโลยีการหล่อ PVC ดีขึ้น บริษัทต่างๆ เช่น Good Smile Company Max Factory Alter Kotobukiya เริ่มเข้าสู่ตลาด ฟิกเกอร์ก็สามารถผลิตจำนวนมาก โดยยังคงความรายละเอียดสูง ตัวอย่างที่โดดเด่นในยุคนี้ เช่น Figma Nendoroid และ PVC Scale Figure anime ยอดฮิตอย่าง Evangelion Naruto One Piece ก็มีฟิกเกอร์ออกมาตามอย่างต่อเนื่อง จุดเด่นก็คือผลิตจำนวนมาก ราคาจับต้องได้ เริ่มมีระบบ Pre-order ตลาดขยายไปอย่างต่างประเทศมากขึ้น ยุคที่ 4 ยุคโลกออนไลน์ ปี 2010 ยุคนี้อินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามาเปลี่ยนพฤติกรรมของนักสะสม ร้านค้าออนไลน์ Pre-order และรีวิวจากยูทูบเบอร์ทำให้ฟิกเกอร์กลายเป็นของสะสมระดับโลก ตลาดมือสองโตขึ้นมาก เช่น มาดาราเกะ เอมิเอมิ งาน pre-owned คนเริ่มสื่อสารกันผ่านโซเชียล แชร์ตู้โชว์ และประสบการณ์การสะสม จุดเด่น การเข้าถึงง่ายขึ้น ฟิกเกอร์กลายเป็นวัฒนธรรมระดับโลก แพลตฟอร์มกลายเป็นส่วนสำคัญในการสะสม ยุคที่ 5 ยุคดิจิทัล งาน 3D Print AI VTuber และฟิกเกอร์ NFT ปัจจุบันฟิกเกอร์บางรุ่นเริ่มใช้โมเดล 3D ในการออกแบบ บางแบรนด์ใช้ AI ช่วยออกแบบท่าทาง และโลก VTuber ทำให้มีฟิกเกอร์จากคนที่ไม่มีอยู่จริง บางโปรเจกต์เริ่มทดลองฟิกเกอร์ NFT ที่ไม่มีตัวตนจริง แต่เก็บสะสมในโลกดิจิทัล จุดเด่น เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานโมเดล 3D แบบ custom เริ่มเติบโต โลกอนาคตของฟิกเกอร์อาจจะไม่หยุดแค่บนชั้นวาง สรุปฟิกเกอร์ไม่เคยหยุดพัฒนา จากของเล่นพลาสติกยุคโชวะ สู่ศิลปะสะสมที่มีทั้งมูลค่าทางใจและมูลค่าทางตลาด วิวัฒนาการของฟิกเกอร์คือภาพสะท้อนว่าความหลงใหลบวกเทคโนโลยี บวกความปราณีต สามารถเปลี่ยนของเล่นให้กลายเป็นวัฒนธรรมระดับโลกได้อย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะสะสมฟิกเกอร์มาตั้งแต่ยุคไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ